โปรแกรม Chalita Signature Facial Treatment นะคะ เป็นโปรแกรมฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้าแบบสบายผิวสุดๆเลยค่ะ เต็มอิ่มถึง 60 นาทีกับ 4 ขั้นตอนสุดฟิน ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมีการใช้ออกซิเจน jet peel ทำความสะอาดผิวหน้าและรูขุมขนอย่างล้ำลึก ช่วยผลัดเซลล์ผิว เย็นสบายผิวหน้ามากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการนวดกดจุดด้วยมือถึง 18 ท่า โดยใช้ Vital Mark จาก Dermo 28 นำเข้าจากประเทศอิตาลี ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดและต่อมน้ำเหลือง ปรับสมดุลผิวหน้าให้สดใส พร้อมทั้งผ่อนคลายผิวหน้าแบบสุดๆ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เครื่อง Cryostamp ผลักวิตามินเข้าสู่ผิวหน้า ด้วยความเย็นติดลบถึง 15 องศาเซลเซียส เพื่อให้ตัวยาบำรุงผิวได้ล้ำลึกยิ่งขึ้น ฟื้นบำรุงผิวแบบเร่งด่วน กระชับรูขุมขน เทียบเท่ากับการทาครีมถึง 10 เท่าเลยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมีการมาร์กหน้าด้วย S-Max Electrolyte Hydro Jelly Mask นะคะ มาร์กแบรนด์ดังจากสหรัฐอเมริกา สูตรเข้มข้นที่ดาราฮอลลีวูดเลือกใช้ค่ะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นสู่ผิวหน้า ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ หน้ากระจ่างใสหลังทำทันทีค่ะ เมื่อมาร์กเซตตัวนะคะ เราก็จะมีการใช้ไอซ์โกลบกลิ้งบนมาร์กเพื่อเพิ่มความสบาย กระชับรูขุมขน และช่วยให้มาร์กซึมลึกสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น บอกเลยว่าสบายผิวหน้ามากๆเลยค่ะ หลังทำทันทีนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าเนียนนุ่มขาวใส และผิวเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ